Kawasaki Versys 1000 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งในแบบฉบับรถ Adventure Touring ด้วยไฟหน้าคู่เลดทรงแหลมกระบังลมขนาดใหญ่ที่ปรับระดับได้ และแฟริงด้านข้างที่ออกแบบมาเพื่อแหวกลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกองค์ประกอบของดีไซน์ถูกวางมาเพื่อเสริมภาพลักษณ์ของรถที่พร้อมออกเดินทางไกลบนทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะบนทางหลวงหรือเส้นทางนอกเมืองที่ท้าทาย ขีดขีดขีด ขุมพลัง 4 สูบเรียง ขับสนุกได้ทุกจังหวะ เครื่องยนต์ของ Versys 1000 เป็นแบบ 4 สูบเรียงขนาด 1,043 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 120 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ต่อเนื่องในทุกช่วงรอบ นี่คือหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกลและขับขี่ในเมือง ความนุ่มนวลในการส่งกำลังควบคู่กับเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ มอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกไม่รู้เบื่อ ขีดขีดขีด ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนที่ไว้ใจได้ คาวาซากิใส่ใจในรายละเอียดของช่วงล่างด้วยโช้คหน้าแบบหัวกลับขนาด 43 มิลลิเมตร พร้อมระบบปรับค่าความหนืดและโช้คหลังแบบเดี่ยวที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ ทำให้สามารถตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางโค้ง หรือเส้นทางครุขระ Versys 1000 ยังมีระบบกันสะเทือนที่ให้ความรู้สึกมั่นคงแม้บรรทุกสัมภาระหรือมีผู้โดยสารซ้อนท้าย ขีดขีดขีด เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Versys 1000 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบ KTRC Kawasaki Traction Control ระบบเบรก ABS โหมดการขับขี่ Riding Modes ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและระบบ KIBS Kawasaki Intelligent Anti-Lock Brake System ที่ช่วยควบคุมแรงดันเบรกให้สมดุลในทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางธรรมชาติ ขีดขีดขีด ความสะดวกสบายในการเดินทางไกล เบาะนั่งของ Versys 1000 ออกแบบมาเพื่อรองรับการนั่งระยะยาวได้อย่างสบาย ทั้งในตำแหน่งผู้ขับและผู้โดยสาร พร้อมแฮนด์บาร์ที่กว้างทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคง ระบบ Cruise Control ถูกติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่าย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการบิดคันเร่งตลอดเวลา อีกทั้งยังมีช่องเสียบชาร์จไฟ USB สำหรับใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขีดขีดขีด ความสามารถในการบรรทุกและติดตั้งอุปกรณ์เสริม สำหรับสายทัวริงที่ต้องการขนสัมภาระ Versys 1000 รองรับการติดตั้งกล่องสัมภาระทั้งด้านข้างและด้านหลังได้อย่างลงตัว พร้อมราวจับผู้โดยสารและจุดยึดสัมภาระมาให้จากโรงงาน การเดินทางไปแคมป์หรือลุยทริปข้ามจังหวัดกลายเป็นเรื่องง่าย และเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ขีดขีดขีด การควบคุมและ feeling การขับขี่ ด้วยน้ำหนักประมาณ 250 กิโลกรัม แต่กลับควบคุมได้ง่าย และมั่นใจในทุกจังหวะการเลี้ยวคาวาซากิ Versys 1000 ให้ความรู้สึกที่สมดุลระหว่างความมั่นคงและความคล่องตัว แฮนด์ที่กว้างช่วยให้การบังคับเลี้ยวเป็นธรรมชาติ ขณะเดียวกันเฟรมอลูมิเนียมที่แข็งแรงก็มอบความเสถียรแม้ในความเร็วสูง ขีดขีดขีด สรุปมอเตอร์ไซค์ที่พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกการผจญภัย Kawasaki Versys 1000 คือคำตอบสำหรับนักบิดที่ต้องการรถจักรยานยนต์ที่พร้อมพาไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลการขี่ในชีวิตประจำวันหรือการลุยเส้นทางธรรมชาติด้วยขุมพลังที่แรงพอจะตอบสนองทุกอารมณ์ ระบบเทคโนโลยีที่ครบครันและความสะดวกสบายในระยะทางไกล Versys 1000 คือมิตรแท้บนเส้นทางที่ไม่สิ้นสุดของนักผจญภัยสายทัวริ่งตัวจริง ขีดขีดขีด ราคาและความคุ้มค่า ในแง่ของราคาแม้ว่า Versys 1000 จะอยู่ในระดับพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเหมาะกับผู้ที่มองหารถคู่ใจที่สามารถใช้ได้ทั้งเดินทางและใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องประนีประนอมกับสมรรถนะหรือความสะดวกสบาย ขีดขีดขีด ปิดท้ายด้วยความประทับใจ Kawasaki Versys 1000 ไม่ได้เป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์สำหรับการเดินทางไกลเท่านั้น แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง ด้วยดีไซน์ที่ลงตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ครบครันรถคันนี้จึงควรค่าแก่การจับจองสำหรับสายเดินทางทุกคนที่กำลังมองหารถที่พร้อมจะไปไกลแค่ไหนก็ได้ ตราบเท่าที่คุณกล้าฝันและออกเดินทาง